เดี๋ยวเพื่อนๆแล้วครับขึ้นไปเลยครับเจ้าหน้าที่บัญชีเตรียมช่องไว้ให้นะด้านบน
แม่ดูนะ อย่าเลิกท่านไหนจะยก
ยกน้ำกันเบิดนั่นแหละครับ
อย่าเลิกยกพี่
มาเมื่อไหร่มาเลย
อย่าเลิกอย่าเลิก
นะครับคุณทองสุขนะครับ เชิญที่กองอำนวยการด้วยนะครับขอบคุณครับ
หมอกจอดรถท่านใด
จอดโรงเรียนที่ออก
ค่ะกำลังไปโรงเรียน
หัวน้ำ ไปอันบูซ่าขาไปบ่าย
15,370 บาท
เอาแต่ดอกไม้อะไรตัวก็อยากได้อย่างนี้นะ
เขาพิมพ์ก่อนเขาพิมพ์ก่อนไปเลย บ่ยอม
บ่ได้มีนะ100 บาท20 บาทเอาได้เบิด
อย่างเราขาไตไปถวาย
เอาไปบ้านก่อน
อย่างน้อยต้องห่วง
มาไม่คนหนาพอ
มันรับงานเลยที่
เราพาใจไปบายพ่อท่านได้ย่าย ไว้คืนไปได้
ไม่
อันนวดผ้าขายอยู่ มันเรียกไปแต่ข้าวมัน
เอาเป็นเพื่อนลูกเขยนะ
ก็เฮ็ดไปแต่ผม เฮ็ดตั้งแต่ว่าง่ายๆจะกี่เห็นว่าคนไปข้างหน้าเราจะงามไปนำนี้
คนมาใจเด้อ
300นี่
มาใจนะคุณ
ตามกันเบิ่ง
อันไหนเนาะ รูปละ200 3,000
เฮ้ยแบ่งพันเลย
9 10 ว่าทีแรก 4,000
อันนี้อาตมาบ่งจักได้ ถามว่าเพิ่นบ่ให้บ่ของเพิ่นด้วยของเพิ่นด้วยเพิ่นของเงิน
287012054
นะครับท่านใดนะครับมีความประสงค์อยากถ่ายรูปนะครับร่วมกับเมรุปราสาทนกหัสดีลิงนะครับของท่านพระครูโสภณขันติธรรมของเรานะครับ ก็ติดต่อนะครับที่กองอำนวยการหรือว่าติดต่อที่ ช่างภาพได้นะครับ ด้านหน้าเมรุนกหัสดีลิงนะครับ ในการ ถ่ายรูปนะครับทางร้านนะครับคิด รูปด่วนนะครับ200 บาทนะครับ พร้อมกรอบและก็ บริจาคให้วัดนะครับ50 บาทนะครับท่านได้รูปด้วยเป็นที่ระลึกและก็ได้ทำบุญด้วยนะครับก็ไม่อยากให้ท่านพลาดโอกาสอย่างนี้นะครับเพราะเหลือเวลาแค่วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อลืนนี้นะครับที่เราจะได้เก็บภาพ ประวัติศาสตร์นะครับร่วมกันก็ไม่อยากให้ท่านพลาดโอกาสอย่างนี้นะครับเพราะว่าเมื่อพลาดโอกาสอย่างนี้แล้วนะครับเราจะไม่มีโอกาสเห็นภาพแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ ท่านสาธุชนทุกท่านนะครับได้ร่วมรำลึกและก็ถ่ายรูปไว้เป็นอนุสรณ์ นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่อนุญาตให้จอดถนนเส้น คูขาดโพน